ว่างไม่แพ้กับรุ่นอื่นๆแน่นอนนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้จะมีทั้งหมดอยู่ 3 แสงนะครับแสง warm cool และ day นะครับมีกำลังวัตต์อยู่ที่ 9 วัตต์ต่อเมตรนะครับจะเปิดติดหรือเปล่ามาดูกันครับนี่นะครับก็เปิดติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าเป็นจุดที่คุณลูกค้านะครับในกรณีที่คุณลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะตัดสายเองย้ำหัวเองนะครับ ก็ต้อง ถ้าคุณลูกค้าเปิดไม่ติดหรือว่าเปิดไม่ได้นะครับก็ลองดูวิธีที่ผมบอกไปนะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมตีน้อย LED on Home กันอีกแล้วนะครับและในวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงตัวไฟ Neon flex นั่นเองนะครับตัวที่ผมจะพูดในวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวประเภทของ Indoor นะครับหรือว่าใช้ในบ้านนะครับเจ้ารุ่นนี้เนี่ยจะมีชื่อว่ารุ่น GOB นั่นเองนะครับหลังจากที่เรานะครับทำความรู้จักกับตัวประเภท Outdoor ไปแล้วนะครับใน 2 คลิปที่แล้วนะครับเราก็จะมาดูกันว่าตัว Indoor นะครับเป็นยังไงกันบ้าง นะครับซึ่งบอกได้เลยว่ารุ่นนี้เนี่ยไม่ธรรมดาถึงจะดูเล็กนะครับแต่ว่าพูดได้เลยว่าสว่างไม่แพ้กับรุ่นอื่นๆแน่นอนนะครับซึ่งเจ้ารุ่นนี้จะมีความพิเศษยังไงไปดูกันครับอันดับแรกเลยนะครับเรามาดูสเปคของเจ้าตัวนี้กันก่อนเลยนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้จะมีทั้งหมดอยู่ 3 แสงนะครับแสง warm cool และ day นะครับมีกำลังวัตต์อยู่ที่ 9 วัตต์ต่อเมตรนะครับแรงดันไฟ 24 โวลต์ IP 20 มีเม็ดชิปถึง 60 ดวงต่อเมตรและสามารถปรับหรี่แสงไฟได้นะครับโดยใช้ LED Driver Dim นะครับของตัว LED on Home นั่นเองครับ ก็จะสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับต่อไปเรามาดูอุปกรณ์เสริมของเจ้าตัว GOB กันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับชิ้นแรกนะครับจะเป็นตัวปลั๊ก connector เชื่อมต่อไฟของ Neon flex นะครับหรือก็คือตัวปลั๊กเชื่อมต่อไฟของเจ้าตัวนี้กันเองนะครับหรือก็คือหน้าตาเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ หน้าตามันจะประมาณนี้นะครับเป็นตัวเชื่อมตัวสายของ Neon flex หรือเจ้าตัว GOB นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ จะเป็นชิ้นที่2นะครับก็คือ end cap นะครับหรือก็คือตัวนี้นะครับ จะเป็นชิ้นที่เอาไว้ปิดสำหรับในกรณีที่เราไม่อยาก ให้ เห็นสายด้านในนะครับเราก็สามารถใช้ตัว end cap ตัวนี้ นะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับสามารถนำมาปิด เพื่อให้ดูสวยงามมากขึ้นนั่นเองนะครับในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนของทริคนะครับในการต่อสายของเจ้าตัว GOB นะครับกับตัวปลั๊ก นะครับเข้าด้วยกันนะครับเพื่อให้ตัว Neon flex หรือว่าตัวเจ้า GOB เนี่ย ใช้งานได้นั่นเองนะครับในกรณีที่เราตัดสายทิ้งนะครับแล้วเป็นหัวแบบนี้นะครับก็จะต้องทำการใช้ปลั๊กตัวนี้นะครับเพื่อมาเชื่อมต่อกันโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับให้เรามาดูตรงส่วนของตัวที่เป็นไฟ Neon flex หรือว่าตัวเจ้า GOB นั่นเองนะครับให้เราสังเกตนะครับหลังจากที่เราทำการตัดสายแล้วนะครับ ให้เรามาดูตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้มันจะเป็นจุดตัดนะครับของตัวไฟของเรานะครับแล้วมันจะมีตรงส่วนของเงินนะครับ จุดเล็กๆที่เป็นเงินนะครับ2จุดนะครับให้เราเอาตัวปลั๊กของตัว ก๊อปเนี่ย นะครับให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ ตรงหัวตรงนี้เนี่ย มันจะมีแง่งนะครับเป็นแง่งทองแดงนะครับหรือว่าเขี้ยวทองแดงนะครับที่จะเอาไว้เป็นตัว ต่อไฟนะครับ เพื่อที่จะทำให้ตัว Neon Flex เนี่ยเปิดติดนะครับก็คือวิธีการใส่นะครับให้เราสังเกตตรงรูของตัวไฟ เจ้าก๊อปนะครับ มันจะมีช่องแรกนะครับมันจะมีในส่วนของตรงที่ใส่เป็นตัวไฟนะครับแล้วก็จะมีอีกช่องหนึ่งที่เป็นช่องเอาไว้สำหรับ ต่อตรงหัวของตัวหัวปลั๊กนะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับตรงปลั๊กมันจะมี2จุดก็คือมีแง่งทองแดงนะครับแล้วมันจะมี หัว ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ให้เรานะครับเอาตัวไฟของเรานะครับ เสียบเข้าตามร่องของตัวปลั๊กนี้นะครับก็มันจะได้หน้าตาประมาณนี้ครับและจุดที่สำคัญที่สุดนะครับคือเราจะต้องให้ตัวไฟ Neon Flex กับตัวปลั๊กเนี่ยหรือตัวเขี้ยวทองแดงกับตัวเงินของตัว Neon Flex เนี่ย ติดกันนะครับหรือแตะโดนกันนะครับเพื่อที่จะให้ตัวไฟนะครับเปิดติดหลังจากที่เราเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยแล้วเราลองเช็คดูแล้วว่า โอเคตัวเงินนะครับมันไปติดกับตัวทองแดงเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากด นะครับปิดตัวนี้นะครับ และหน้าตามันจะเป็นประมาณนี้นะครับและให้เราลองเสียบกับตัวหม้อแปลงนะครับ24 โวลต์นะครับหลังจากที่เรานะครับเชื่อมต่อ ตัวเจ้ารุ่นก๊อปของเรานะครับเข้ากับตัวหม้อแปลงของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่า ตัวไฟนะครับจะเปิดติดหรือเปล่ามาดูกันครับนี่นะครับก็เปิดติดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ อันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับหรือว่าเป็นจุดที่คุณลูกค้านะครับในกรณีที่คุณลูกค้าเนี่ยต้องการที่จะตัดสายเองย้ำหัวเองนะครับ ก็ต้อง ถ้าคุณลูกค้าเปิดไม่ติดหรือว่าเปิดไม่ได้นะครับก็ลองดูวิธีที่ผมบอกไปนะครับก็คือในกรณีที่ลูกค้านะครับเปิดไม่ติดอาจจะเป็นเพราะว่าตัวไฟเสีย หรือว่าตัว driver มีปัญหาหรือว่าเราเชื่อมต่อตัวนี้เข้ากับตัวหัวปลั๊กหรือว่าเราเชื่อมต่อระหว่าง ตัวไฟของเรานะครับเข้ากับตัวปลั๊กของเราเนี่ย แล้วเราเชื่อมไม่โดนตัวแง่งทองแดงนะครับหรือว่าเขี้ยวทองแดงมันก็อาจจะทำให้เปิดไม่ติดได้นะครับในส่วนสุดท้ายนะครับสำหรับการแนะนำการตัดสายของรุ่นนี้นะครับลูกค้าสามารถตัดสายและย้ำหัวเองได้นะครับและ สามารถที่จะให้ช่างหรือผู้ออกแบบนะครับย้ำหัวให้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับ หรือว่าความต้องการของลูกค้าว่าลูกค้าสะดวกแบบไหนนั่นเองนะครับ และจุดสังเกตของเจ้าตัวหัวปลั๊กตัว connector ตัวนี้นะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ขั้วบวกแล้วก็ลบนะครับ ซึ่งจะมีบอกอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ ถ้าสังเกตดีๆ มันจะอยู่ประมาณบริเวณนี้ครับ นะครับ เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์บอกนะครับว่าเราจะเชื่อมต่อไฟทางด้านไหนนะครับ เข้ากับตัว Neon Flex นั่นเองครับ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณที่มารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ